เพราะว่าที่ไปแจ้งเจ้าของบ้านไปแจ้งโรงพักอยู่ครับ แจ้งแต่ขาออกมันออกนี่นะประตูนี่นะนั่นว่า
เออ อืม แล้วของยังหายบ่ฮู้เนี่ย
มีเงินอยู่3,000
พูดกับเจ้า
เดี๋ยวก็
ตื่นมา5 โมงป่ายแล้ว
ตี 5
ตี 5ป่ายตี 5ป่ายมาเปิดวิทยุมานั่งรุมไหมนะ
อืม
ก็บ่ฮู้
อืม
บ่ฮู้กะอย่าไปกาด
อืม
ก็เข้าไปเอาตังค์ตังในพุ่นมันบอก ตังที่ได้งั้นนะ แต่ตังไว้ตังนอกไปซื้อกับเขานี่มีทั้ง3,000ป่ายตังเหรียญ10เหรียญ5เหรียญบาทเหรียญมันเอาไปวัดกูเหรียญสักตัว
อืม
เฮ้
อยู่ที่ตำรวจยืนหันเจาะ
แล้วลากไป ก็
แล้วมันลากไปห้องขึ้น
ลากไปห้องยืนขึ้นงัด ลาก
มันเลยไปคิดตังค์เนี่ยมันเอาอย่างเอา
บ่เอาอะ
แต่กันตังไหนเอาแล้วก็ยางมันแบน
กันดีๆอยู่ไหน
อันนี้นี่ของ
มันยกรถมาแล้วมันไปตกนี่ก็บอกมีสตังค์ ที่ว่าเหรียญบาทเหรียญ10เหรียญ5เหรียญ
อืม
อันนี้เราแป้งร้อยแป้งอย่างนั้นอยู่ในกองนั่นสองสามกองมันเอาไปหมด
อ่า แล้วก็รถทีมแหมกัน
ก็ทีมกัน
กันเก่ากันใหม่นะ
กันเก่า
อ๋อ
ตวาดเตรียมสูบไว้ให้มันอย่างดี ตึงกลางหน้า
นี่ แบงค์นี่หนักอยู่อ่ะ
อ๋อ
3,000 ปลาย
เหรียญต่างหาก
เหรียญต่างหาก เข้าประตูห้องนี่
เดี๋ยวเขาไปได้ก็ได้ อ่านใจดีนะ
เนี่ย
อ่านยาวใจดีนะ
รถทีนี้
อืม
รถแบบรถมันยิงขี่ไปกาดอย่างนี้เนาะอ๋อ
เออ มีตะกร้าตังหน้า
มีแต่ก้าหน้ารถอย่า
ตะกร้าหน้ารถเขาก็เอาเชือกกระโดดนั่นใส่ตังหน้า
เออ
มันแถบกระโต๊ะคัน
เวลายกเลยยกข้ามได้สังเกตว่ารถนะ
ผู้ใหญ่ก็บอกว่าเลย ตอนแรกแจ้งความว่าผู้ใหญ่เนาะ
เจ้า แต่น้องก็แจ้งสายตรวจให้เปิ่นมาวนมาพออยู่นะเจ้า
อืม
ได้เนาะ
มันอยู่ไหนบอกเขาก่อมันที่เป็นกว้างนะ
มันอยู่หันอยู่โมหัน กล้องนี้มันจะเปิดได้บ่ได้บ่โหนี่กล้องไอ้ เบอร์รี่
ครับครับ
เนี่ย นี่เจ้า สัญญาณการขโมย
เจ้า พอบอกได้เปิดมาเมินนะนี่ซื้อมาติดตอนที่ว่ามันเข้าครั้งแรก
บ่เปิดบ่เปิด
ตายตีน้ำมันแปลกก็คือเอามาเผาเลย
อ่า
บางก้าที่เขาหันกัน
ขึ้นมาดูแล้วพอมีบ่มีแล้วก็เข้าไปพอทางไหนเหรอเข้าไปพอทางไหนก็เลยตรวจสำรวจทราบพอ
พอพูดแล้วก็เข้าไปดู
ผมพอรถที ว่าเดินไปทางปุ่นก็บ่มี
สีขาว
หม้อสีน้ำตาล
ก็เอิญแกยังหมดล้มเนี่ยสิบคนเนี่ยนะโอ้รถถีบหายไปแล้วอีกนะ
ย้ายจื่อนะ
ประไทย
อ๋อมาหันเสียกับฝนเนี่ยสูงรถถีบ
เสื้อตัวตรงไหน
นะ
เสื้อตัวตรงไหน
อยู่ตะกี้นั่นน่ะตะกี้ที่ไอ้หูนั่นแหละ หน้าอันน่ะหน้าประตูนะ